สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมสวนลิ้นจี่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ ลิ้นจี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่มันออกดอกเยอะเลยทีเดียวนะครับ ลิ้นจี่เป็นผลไม้ที่ อร่อยมาก ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยอากาศหนาวนะครับ หนาวนานทีเดียวนะครับ แล้วมันก็จะส่งผลให้ลิ้นจี่ที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยมันออกดอกออกช่อเต็มต้นเลยครับท่านผู้ชม จะเห็นว่า เอ่อ ลิ้นจี่เนี่ยมันจะออกดอกช่วงตรงกับ มะม่วงเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม แต่ว่าลิ้นจี่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันเบากว่า มันจะออกดอกประมาณมกราคม มกราพอกุมภาก็จะบานครับ แล้วก็ มีนาเจริญเติบโต เมษาก็เก็บได้แล้วครับ ช่วงสงกรานต์ลิ้นจี่ก็จะเก็บได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เท่าที่สังเกตมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ลิ้นจี่เนี่ยมันจะออกปีเว้นปีที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยนะครับ แต่โดยเฉพาะถ้าปีไหนมันหนาวเนี่ยมันจะออกดีมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม แต่การที่ลิ้นจี่มันจะผสมพันธุ์แล้วก็ติด เอ่อผลได้ดี ลูกดกลูกเยอะแบบนี้เนี่ยมันต้องมีการผสมข้ามพันธุ์ครับ ต้องไปหาลิ้นจี่ป่า ลิ้นจี่ป่าที่เรียกว่าดอกสีละมันเนี่ยมาผสมครับท่านผู้ชม บางสวนเนี่ยเขาก็ปลูก เอ่อ สีละมันหรือต้นลิ้นจี่ป่าเอาไว้ แล้วเขาก็ตัดช่อขายครับ ลิ้นจี่ป่าเนี่ยหรือเรียกว่าหมากแงว คอแลนก็เรียกนะครับ แต่ว่าทางโป่งน้ำร้อนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าต้นสีละมันครับ สีละมันหรือลิ้นจี่ป่าหรือหมากแงวนั่นเอง ซึ่งมันมีคุณสมบัติที่เปรี้ยวมาก แล้วก็เป็นคุณสมบัติทางยาครับ ลูกของคอแลนเนี่ยมันจะเล็กกว่าลิ้นจี่ทั่วๆไปนะครับ
น่ะต้องปีนขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ เออ ชีวิตชาวสวนกว่าจะได้ผลไม้มานี่ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆเลยเนาะ โอ้
ที่โป่งน้ำร้อนสอยดาวเนี่ยก็ต้องหาซื้อดอกสีละมันหรือลิ้นจี่ป่าเนี่ยนำมาผสมกับสวนลิ้นจี่ของตนเองช่วงฤดูดอกบาน เพราะว่าถ้าไม่นำดอกสีละมันมาผสมเนี่ยครับท่านผู้ชมมันจะไม่ค่อยติดผลนะครับ ลูกมันจะเล็กๆเป็นลิ้นจี่กระเทยหมดแล้วครับ เพราะนั้นต้องไปหาดอกสีละมันนี่ต้องปีนป่ายขึ้นไปแบบนี้
อยู่ซอยสิบสี่
ดอกสีละมันตอนนี้ก็หายากแล้วครับ บางทีก็ต้องขึ้นไปหาในป่าลึกๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเขาปลูกไว้
นี่ หักได้ดอกมาก็เป็นแบบนี้เนี่ย อืม ตรงไหนนะที่ว่าดอกมันแดงๆอ่ะไอ้ที่เกสรมันแดงๆเนี่ยเหรอ คือตัวผู้แล้วตัวตัวเมียมันจะเป็นยังไง
ตัวเมียจะออกขาว
อ๋อ อ๋อในหนึ่งดอกนี่มันมีดอกตัวผู้ตัวเมีย ดอกตัวผู้แดง
ตัวผู้บานก่อน ตัวผู้น่าจะเยอะ
อ๋อตัวผู้มันบานก่อนตัวเมียมันบานทีหลัง
ใช่ ถ้าติด
อ๋อเพราะนั้นในต้นเดียวกันมันผสมกันเองไม่ได้ดิ ใช่ไหม
อันนี้มันก็ติดลูกเหมือนกันนะค่ะถ้าไม่ได้เก็บดอกมัน
อืม
ก็ติดลูก แต่มันเป็นสีละมันกินไม่ได้เปรี้ยว
อ๋อมันเปรี้ยวนะ
แล้วลูกมันเล็ก
เออเสละมัน เออ ปีปีหนึ่งขายได้หลายหมื่นไหมเนี่ยถ้าตอนช่องดอกบานเนี่ย
ก็ได้
เป็นหมื่นนะโต
ส่วนมากเขาจะเหมา
โอ้
เหมาเป็นต้น
แล้วมีอยู่กี่ต้นเนี่ยที่สวนเนี่ย
ต้นเดียว
อ๋อมีต้นเดียวเนาะ อืมโอ้โหบะดอกร่วงกาวเลย อืม
ไม่ใช่มันไม่ใช่ดอกมันมันเป็นไอ้นี่
นี่ ได้ลงมาแล้ว นี่ประมาณกี่โลอ่ะ
ไม่ไม่ถึงโลอ่ะประมาณโลนึงได้ไหม
ประมาณเท่าไหร่นะ
โลนึง
โลหนึ่ง จะพอไหมเนี่ย
ชาวสวนลิ้นจี่ก็จะดีใจช่วงที่ลิ้นจี่ออกดอกนะครับ แต่ว่าจะต้องไปหาดอกสีละมันลิ้นจี่ป่าเนี่ยเอามาผสมกับลิ้นจี่ตัวเองที่สวน เพราะว่าถ้าไม่ผสมเนี่ยไม่ค่อยได้กินละครับท่านผู้ชม เพราะนั้นนี่แหละก็ต้องไปหาซื้อดอกสีละมันหรือหมากแงวหรือลิ้นจี่ป่านี่นะครับ บ้านใครมีช่วงนี้ก็ดีเลยล่ะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขายกิโลละสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย บางช่วงขึ้นไปถึงแปดร้อยเชียวนะครับ กิโลหนึ่งเนี่ย
นะครับต้องขึ้นไปบนยอดยืนอยู่บนยอดนะครับปัด
อืม
เวลาปัดเมื่อย ถือไม้
อืม
มันสูงมันต้อง
ปัดทีนึงก็ล่วงกลาวเลยลิ้นดอกลิ้นจี่
ใช่
เมื่อเช้าไปปัด พอดีไอ้นี่ สองรอบแล้วก็พอดีแล้วไง
อืม
พอแล้ว
มีที่ที่สวนมีกี่ต้นอ่ะ
อยู่ห้าของต้น
โอ้
แต่มันต้นใหญ่ไง ต้นสิบกว่าปีอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ย บอกคุณพายุเขาจะต้องรีบเอาลิ้นจี่ป่าเนี่ยไปผสมกับลิ้นจี่พันธุ์ค่อมที่สวนนะครับ ก็ต้องรีบมาเก็บนะครับ เพราะว่ารอให้เจ้าของเขาเก็บขายเนี่ยเขาเก็บไม่ทันต้องมาขึ้นเองครับท่านผู้ชม
นี่ก็เอากระสอบอีกลูก
เอากระสอบอีกลูกหนึ่ง นี่
ลิ้นจี่ป่าเนี่ยมันก็จะต้นสูงทีเดียวท่านผู้ชมก็ต้องปีนป่ายขึ้นไปหักช่อมันลงมานะครับ แล้วก็เอามา เด็ดใบออกแล้วก็เอาไปผสมพันธุ์กันที่สวนนะครับ นี่ก็มาซื้อเองเขาก็ขายกิโลกรัมละสามร้อยบาทครับท่านผู้ชม
ทั้งเข่งเลยที่เรามามาลบเอาไอ้นี่ออก
เดี๋ยวใส่กระสอบครับ
อืม
ลิ้นจี่ป่าหรือคอแลนหรือหมากแงวนะท่านผู้ชมมันมี รสชาติที่เปรี้ยวนะครับ เขาบอกว่า เอ่อ สามารถที่จะนำเอาไปหมักนะฮะ ทำไวน์ ไวน์ลิ้นจี่ป่า ไวน์คอแลนเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม แล้วก็เขาบอกมันมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยลดน้ำตาลลดเบาหวานดีทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ค่อยมีปลูกกันแล้วล่ะครับ มันก็จะใกล้จะสูญพันธุ์เป็น เป็นต้นไม้ที่หายากมันจะอยู่ในป่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันมีข้อดีก็คือเมื่อมันออกดอกเนี่ยเขาจะนำดอกลิ้นจี่ป่าหรือคอแลนเนี่ยเอาไปผสมพันธุ์กับลิ้นจี่บ้าน ซึ่ง เอ่อ ตอนนี้ก็หายากขึ้นทุกวันนะครับท่านผู้ชมก็ เอ่อ ตอนนี้ก็ชาวสวนบางคนก็เริ่มที่จะต้องปลูกไอ้ต้นสีละมันไว้ในสวนตัวเองแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็น เอ่อ ไม้ป่ามันก็โตช้าแหละครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันต้นมันแข็งแรงมากเลยทีเดียว ผมเองก็คงจะต้องไปหาไอ้ต้นคอแลนหรือลิ้นจี่ป่าเนี่ยมาปลูกไว้ที่สวนบ้างละครับ เวลามันออกดอกนะฮะ มันจะได้ เอ่อ ผสมพันธุ์กันเอง จะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อตามสวนอื่นๆ หรือต้องไปเนี่ยว่าที่โป่งน้ำร้อนหรือสอยดาวเนี่ยครับ ก็ต้องจอง เอ่อ คนที่มีไว้ทีเดียวนะ เขาก็จะมีอาชีพในการที่จะหักดอกสีละมันขายกันครับ
เมื่อกี้มันขาด
มันบานไม่พร้อมกันใช่ไหมตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
เอาหมดแล้ว สองโลครึ่ง
อันนั้นโลเท่าไหร่สองโลครึ่ง
สองสองโลครึ่ง
โอ้คือเดี๋ยวเดี๋ยวลองชั่งอีก
เดี๋ยว
โล
เอาหมดนี่แหละครับ
หมดเลยใช่ไหม
เอาหมดเลย ขึ้นมาแล้วก็
เดี๋ยวก็หักใบออกไป
พอได้ดอกสีละมันหรือลิ้นจี่ป่าแล้วก็ต้องรีบไปที่สวนแล้วครับ เพื่อที่จะนำไอ้ดอกลิ้นจี่ป่านี่แหละเอาไปผสมพันธุ์กับลิ้นจี่พันธุ์ค่อมที่สวนนะครับ ก็เดินทางรีบกลับสวนก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชม เอ่อ สองข้างทางอันนี้มีดอกไม้ป่าบานอยู่ข้างทาง เอ๊ะมันสวยดีก็เลยจอดถ่าย เอา เอามาดูซะหน่อย ไม่ทราบว่าดอกอะไรเหมือนกัน แต่ว่าสีสวยมากเลยทีเดียว อ่ะ ไปผสมพันธุ์ลิ้นจี่กัน
ครับท่านผู้ชมลิ้นจี่เนี่ยมันจะเท่าที่สังเกตเนี่ยที่อยู่ทำสวนมาเนี่ยท่านผู้ชมมันจะออกดอกสองปีครั้ง มันไม่ได้ออกทุกปีอ่ะ ที่โป่งน้ำร้อนเนี่ย ถ้าปีไหนหนาวเยอะมันก็จะออกเยอะแต่ส่วนมากเท่าที่สังเกตนะมันจะสองปีครั้งอย่างปีนี้ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนี่ออกเยอะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ ไม่ออกเลยสองพันห้าร้อยสิบหกออกเยอะนะสลับกัน ที่เราก็ไปเอาไอ้เนี่ย
ดอกสีน้ำมัน
พันลิ้น สีละมันเนี่ยลิ้นจี่ป่าเนี่ยมาได้จากต้นมาแล้วก็ เออไปซื้อมาในกิโลหนึ่งนะสามร้อยแต่ถ้าขึ้นเองเขาลดให้เหลือสองร้อย เนาะ นี่เอามานี่เขาบอกว่ามันจะมีดอกตัวผู้นี่มันจะสีแดงๆใช่ไหม
นั่นครับไอ้ ตัวตัวเมียดอกลิ้นจี่จะเป็นไข่เป็นไข่ไข่แบบนั้นนะ
ไหนไหนเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะแล้วคุณเด็ดไปก่อน นะ เดี๋ยวจะเดินไปดูอ่ะอันนี้
ครับเนี่ยต้นที่เป็นมีมีไข่เหมือนไข่กระโปงของไข่นะ
เหมือนไข่อะไรนะ
ไข่กระโปง
ไข่กระโปก
อืม
โอ้ใช่ นี่ไง
นั่นแหละคือลูกลิ้นจี่
โอ้ดอกตัวเมีย
แล้วแล้วขาวๆนั่นก็คือเกสรมัน
อืมขาวๆนี่คือเกสร ก็คือคือไอ้พันธุ์ค่อมเนี่ยมันมีแต่ดอกตัวเมียเป็นส่วนใหญ่เนาะ ใช่ไหม
มันจะมีตัวผู้ด้วยแต่ตัวผู้มันมันบานแล้วก็โรยไปหมดแล้ว
โอ้คือตัวผู้กับตัวเมียมันดันบานไม่พร้อมกัน
ใช่ถ้าเกิดมันบานพร้อมกันก็เอากันได้
เออมันเลยผสมพันธุ์กันไม่ได้
ใช่
โอ้เราก็เลยต้องไปหาลิ้นจี่ป่ามาเนี่ยผสม
ใช่
เออ เอาเป็นว่าผสมในต้นเดียวกันไม่ได้ก็ต้องไปหาข้ามพันธุ์ข้ามต้นแล้วที่มันจะผสมติดดีก็ต้องเป็นพันธุ์ป่าลิ้นจี่ป่าเขาเรียกดอกสีละมันอ๋อเนี่ย คุณผู้ชมนี่ นี่พันธุ์ค่อมนะ มันอร่อยมากเลยทีเดียวนะเนี่ย ลิ้นจี่โป่งน้ำร้อนนี่มันอร่อยมาก มันจะแห้งเพราะว่าอะไรมันอยู่ในที่เนินๆเนี่ย ดอกเต็มเลยเดี๋ยว เวลาผสมนี่มันก็ต้องปัดตอนบ่ายๆใช่ไหมเขาบอกตอนเช้ามันจะน้ำค้างมันจะเยอะ นะมันจะเยิ้มๆต้องรอให้น้ำค้างแห้งก่อนแล้วค่อยมาปัด เนี่ยอ่ะได้ได้พอมัดไปมาได้ยัง
พอแล้วครับเดี๋ยว
อ่ะ
อีกอันหนึ่ง
อ่ะนี่เดี๋ยวให้พระเอกเขา ทำหน้าที่เป็น พ่อสื่อ พ่อสื่อพ่อชักเอาลิ้นจี่ป่ากับลิ้นจี่บ้านมาผสมพันธุ์กัน ต้องผสมวันละกี่ครั้งอะพระเอก
วันละครั้งครับ
ผสมวันละครั้ง
ครับ
นี่ผสมมากี่วันแล้วเนี่ย
เป็นอาทิตย์กว่าแล้วครับ
เหรอ ทำไมต้องผสมทุกวัน
เพราะว่า ดอกเนี่ยดอกลิ้นจี่มันจะบานไม่พร้อมกัน จะจะบานเป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมแล้วก็ต้องไล่ไล่ปัดไอ้ที่มันบานเพราะว่า
อ๋อ อืม
ช่วงดอกบานมันมันจะบานแค่ ระยะเวลาไม่นานเราเราต้องปัดให้ทัน
อืมต้องผสมให้ทันนะ
นะครับ
โอ้
ถ้าบานพร้อมกันก็ปัดทีเดียวเสร็จก็สบายเลยครับต้องปัดทุกวัน
อืมเพราะว่า
ต้องเดินดูทุกต้น
คนนั้นนี่ถ้าเกิดว่าจะทำลิ้นจี่ให้ได้ผลนี่มันต้องมีความชำนาญเนาะ
ต้อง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 รู้รู้เวลาครับ
เออไม่ใช่มั่วสุ่มสี่สุ่มห้าปัดไปเนาะเขาไม่ได้อะไร
ใช่ ถ้าเกิดดอกบานแล้วเกสรเป็นเป็นเป็นสีน้ำตาลแล้วเราปัดมันก็ไม่ติดลูกแล้วมันมันเลยเวลาปัดมันแล้ว
คือถ้าเราไม่ผสมมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเขาเรียกอะไรลิ้นจี่กระเทยเหรอ
กระเทย ใช่ลูกเล็ก
เขาเรียกอะไรนะกระเทย
ๆกระเทยลิ้นจี่ที่ไม่มีคุณภาพ
<laughs> เป็นลิ้นจี่เป็นลิ้นจี่กระเทย ทำไมไปเรียกลิ้นจี่กระเทยยังงงอยู่ เรียกกระเทยใช่ไหม
ใช่เขาเรียกกระเทย
ลูกเล็ก
ใช่ลูกเล็ก
ๆ <laughs> เออ นี่ต้นใหญ่ เนี่ยเดี๋ยวปีนี้เนี่ยจะได้กินลิ้นจี่อร่อยเอาแต่เอาจากประสบการณ์ในการกินลิ้นจี่มาเนี่ยลิ้นจี่ ที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยอร่อยอร่อยมากๆเลยล่ะไม่อยากเรียกว่าอร่อยที่สุด <laughs> เอาเป็นว่าอร่อยมากโดยเฉพาะที่สวนเนี่ยเพราะอะไรอ่ะเพราะทำไมไอ้ยุทำไมที่สวนเรานี่ลิ้นจี่มันถึงอร่อยกว่าที่อื่นๆเพราะ
ๆเออ ต้นต้นใหญ่ครับต้นอายุหลายปี
โอ้ต้นมันแก่
ใช่ต้นมันแก่
เออแก่แดดต้นมันแก่นี่ดูสิต้นมันแก่
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
แล้วก็ มันไม่ได้แค่ต้นแก่อย่างเดียวนะมันอยู่ที่ เอ่อ การดูแลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับการดูแลกันให้ให้น้ำให้ปุ๋ย
ให้น้ำให้ปุ๋ยโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเนี่ยแล้วก็ข้อสำคัญก็คือต้องเก็บให้มันแก่เหมือนทุเรียนนะ นะถ้าเราเก็บไม่แก่เนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อย เออ ทีนี้ถ้าเราคือคือหลายคนก็จะต้องคือช่วงที่มันไม่แก่นี่แหละมันเป็นช่วงที่ราคาแพงที่สุด หลายคนก็เลยรีบเก็บช่วงนั้นแหละ นะ เพราะถ้าปล่อยให้แก่มากแล้วมันจะเกิดอะไรนะเขาเรียกลงหัวมันเป็นยังไงอ่ะ
คือหนอนครับ หนอนเจาะแล้วมันเน่า
คือความหวานมันเยอะ หนอนมันลงหัวมันเน่า เพราะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเก็บเนี่ยมันก็ต้อง เอ่อ ดูแลให้ดีโดยเฉพาะไม่ให้หนอนมันลงหัว เนี่ย ท่านผู้ชมข้อสำคัญก็คือลิ้นจี่เนี่ยมันมันออกมันออกลูกที่ไหนปลายกิ่งใช่ไหม
พับออกปลายยอด
เพราะฉะนั้นใน ในพุ่มมันเนี่ยไม่ไม่มีเลย นะมันจะมีแต่กิ่งเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้อง ตัดแต่งกิ่งให้มัน โปร่งๆนะเพราะว่า ยิ่งถ้ากิ่งมันไปไกลเนี่ย ปัญหาคือกิ่งมันจะฉีก ด้วยลม ลมทำให้ฉีกแล้วก็น้ำหนักต้นด้วยมันทำให้ฉีก อันเนี้ย ปีหน้าเราต้องเริ่มแต่งสาวแล้วเพราะปีหน้ามันจะไม่ค่อยมีปีหน้ามันไม่น่าจะมีลูกแล้วล่ะ นะต้องแต่งสาวมาแล้วเนี่ยมันยาวเยอะมาแล้วเนี่ยยุ ไม่งั้นมันเปลืองไม้ค้ำเนี่ย เออแล้วมันก็มีกล้วยไม้นี่มาเกาะเต็มเลยฮะ กุหลาบกระเป๋าเปิดเนี่ยอยู่ตามกิ่งมันเนี่ย เออกุหลาบกระเป๋าเปิดชอบมากเลยเฉพาะไอ้เจ้าเอื้องมะลิเนี่ยโอ้ยมันมาเองเนี่ย เนี่ย มันน่าจะพวกเหลืองจันทร์มาขึ้นนะไอ้เอื้องมะลินี่ไม่น่ามาขึ้นเลย โอเคเดี๋ยวเขาจะ ปัดลิ้นจี่ให้ดูอาพระเอกทำหน้าที่
ครับครับ
ผสมพันธุ์ลิ้นจี่ <laughs> เขาเรียกเป็นหมอหมอลิ้นจี่นะผสมพันธุ์ลิ้นจี่ อืม เนี่ยนั่งทำคนเดียวทั้งวันแต่ว่าเอาทำเอากำหนึ่งก่อนดูที่ว่าจะเอาเนี่ยไปขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ยลิ้นดอกลิ้นจี่ป่า ขึ้นมาแล้วเด็ดใบแล้วต้องเอามามัดปลายไม้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูมัดยังไง นี่ ใกล้ๆต้นลิ้นจี่ก็มีทุเรียนเลยปีนี้ทุเรียนกับลิ้นจี่นะบานพร้อมกันเลยเนี่ย โอ้ดอกเต็มเลยเนี่ย นี่ถ้ามันติดทั้งหมดก็ไม่ไหวมันต้องตัดทิ้งบ้างนะเนี่ย
นายไม่ไปถ่ายเองนะจักรพรรดินะครับ
ฮะ
ดอกจักรพรรดิขาวเต็มเลยนะข้างๆ
อ๋อ คือจักรพรรดิก็มีนะ
ดูนะครับ
แต่ว่าจักรพรรดิลูกใหญ่แต่ไม่อร่อย ดอกเต็มเลยใช่ไหมเดี๋ยวไปถ่ายอ่ะ
อยู่ข้างๆไง
นี่ถ่ายทุเรียนก่อนหมอนทองอ่ะท่านผู้ชมปีนี้เนี่ยถ้าจะกินลิ้นจี่ผมว่าให้จองมาตั้งแต่ต้นปีนะ ได้กินลิ้นจี่อร่อยแน่ๆประมาณเมษาสงกรานต์เนี่ยนะครับก็จะได้เก็บแล้วเนี่ยเพราะว่าลิ้นจี่เนี่ยเขาเรียกมันเป็นเบามันเบานะ แต่ว่ามันต้องแพ็คอย่างดีนะ จองมาเลยกิโลละสองร้อย กิโลเดียวส่งไหมกิโลเดียวไม่ส่งครับต้องสิบกิโลอย่างต่ำ เพราะว่ามันต้องใส่กล่องลังโฟมอะลังหนึ่งก็ประมาณ แปดถึงสิบกิโลละครับ ห้ากิโลถึงสิบกิโลนั่นแหละ ใส่ใบใส่อะไรลงไปด้วยนะ ก็ได้ลิ้นจี่ที่อร่อยแหละ ท่านผู้ชมที่สวนนี้ก็มีอีกพันหนึ่งจักรพรรดิ ลูกโต เนี่ยดอกขาวว่องเลย เอ๊ะดอกมันไม่ค่อยเหมือนกับค่อมนะ เอ๊ะทำไมดอกมันไม่เหมือนกันใช่ไหมพายุ
ไม่เหมือนครับ
โอ้ดอกมันไม่เหมือนกันอ่ะ จักรพรรดิที่ต้องปัดไหม
ไม่ต้องครับเขาผสมของเขาเอง
อ๋อจักรพรรดิที่ผสมเอง
ครับ
ไม่ต้องปัด โอ้ โอ้กัน นี่ต้นใหญ่ ต้องลานกิ่งออกเนี่ยมันฉีกด้วยลมไหมเนี่ย ใช่ไหมกิ่งมันหักเพราะลมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตัดไอ้ตัดตรงปลายออกครับให้มันเหลือตรงข้าง
อ๋อทำสาวมัน แล้วตรงว่างๆนี่โค่นอะไรทิ้งไปเนี่ย
ลำไยมันตาย
อ๋อทุเรียนตาย เออ เนาะ ที่สวนนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่อมนะฮะ ท่านผู้ชมอยู่ที่เนี่ย เป็นเนิน ลำบากด้วย ลำบากด้วยลมนะเวลาพายุมาเนี่ยก็เป็นช่องลมนะล้มไปเยอะ แล้วก็ลำบากอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย เป็นทางเดินของช้าง ช้างป่า ทุกวันนี้ยังมาเยือนเยี่ยมเยือนอยู่มั้งไหมช้างป่า
มาครับมา
มา
มาทุกวัน
มาทุกวัน <laughs> เออใครไม่มีบ้านอยู่แถวนี้นะพวก โลกสวยทั้งหลายอะอยากให้มาอยู่แถวนี้จังเลย จะได้รู้ว่า เออ ที่มันเป็นโฉนดนะครับมันไม่ได้มันมีโฉนดมาเป็นร้อยปีแล้วตอนนี้ช้างมันล้นป่าจริงๆ ขนาดจัดเวรจัดยามเฝ้ากันนะ ก็ยัง ตอนนี้เราปลูก ที่ปลูกไม่ได้เลยคือขนุน สับปะรดมะละกอ กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ปลูกไม่ได้ เออ แตงกวาแตงโมไม่ต้องพูดถึง ปลูกไม่ได้เลย อ่ะนี่เราก็จะมัด เอ่อเป็นพุ่มเป็นพวงไว้แบบนี้กับปลายไม้ อืม มัดด้วย หนังยาง หนังยางจักรยาน ลิ้นจี่มันเป็นต้นไม้ที่ ออกดอก คืออายุยืนแต่ว่า ออกดอกช้า หมายความว่าปลูกหลายปีกว่าจะได้ดอก กว่า
แต่ระยะระยะการเก็บเกี่ยวเร็ว สามสามเดือน
เออ ใช่แต่ว่าดอกบานแล้วเร็วแป๊บเดียวเนี่ย บาน ออกช่อมกรา กุมภาผสมพันธุ์ มีนาเจริญเติบโตเมษาเก็บ เพราะฉะนั้นใช้น้ำเยอะพอสมควรในช่วงนี้ต้องใช้น้ำเยอะ เออ อ่ะเขาจะเริ่มผสมพันธุ์แล้วอ่ะไหนลองดูทำให้ดูหน่อยดิ อืม อุ้ย อ่ะนี่อ่ะทำให้ดูช้าๆอย่างเงี้ยเลยหมุนไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับหมุน แค่นิดเดียว นี่ครับ หมุน
หัวร่วงกราวเลยอ่ะ
ใช่มันก็ร่วงปกติของมันอยู่แล้วครับ หมุน
นี่ดูเหมือนง่ายนะแต่ว่าต้องทำให้ชำนาญนะ มันถึงจะไปทุกแล้วเราจะจำได้ไหมตรงไหนผสมแล้วตรงไหนยังไม่ได้ผสม
จำได้ครับ
อืม ไอ้กลิ่นหอมๆนี่ดอกลิ้นจี่ใช่ไหม
ใช่ดอกลิ้นจี่
เออกลิ่นมันหอมเย็นๆนะ หอมทีเดียวนะท่านผู้ชมเนี่ย เออ กำหนึ่งนี่ผสมได้กี่ร้อยต้นอ่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่มากครับ ดู ถ้าเกิดดอก ตัวผู้เนี่ยถ้าเกิดดอกเขาร่วงโรยหมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนดอกใหม่
อืม
ครับ
โอ
นี่ถ้าเกิดในกรณีดอกสีเป็นสี
้
ไหนล่ะ
อันนี้ตรงไหนคุณจำได้ไหมตรงไหนผสมแล้ว
จำได้ครับจำได้ไอ้พวกนี้ผสมได้อยู่เนี่ย
ตรงนี้ผสมยัง
ตรงนี้ ผสมเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ยแล้วเนี่ยมันเริ่มติดยังเนี่ย
ติดแล้วครับผม
ไหนดูไงมันติดอ่ะ
ถ้าเกิดตอนนี้ยังยังยังดูยังไม่รู้ว่ามันติดหรือไม่ติดต้องให้เกสรสีขาวเป็นเป็นสีน้ำตาล
อืม
แล้วก็ ระหว่างไข่สองไข่เนี่ยมันจะมีไข่ลูกนึงที่แฟบแล้วมันจะมีไข่ลูกนึงที่เป่งออกมานั่นคือ
อ๋อมันมีสองไข่
คือติด
อ๋อมันติดไข่หนึ่งอีกไข่ไม่ติด
ใช่ ถ้าเกิดติดสองไข่แปลว่าเป็นกระเทย
อ๋อ <coughs> คือถ้ามันมีสองไข่มันเป็นกระเทย
ใช่ครับ
ก็คือมันไม่ได้ผสมโอ้
ไม่ได้ผสม
โอเคอ่ะผสมต่อไปเดี๋ยวรอนะครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมผมก็ให้พายุเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการผสมพันธุ์ลิ้นจี่นะครับเขาก็ทำมานานแล้วครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าอีกไม่นานประมาณเมษายนนี้ก็จะได้กินลิ้นจี่กันแล้วละครับเออนี่นะครับลูกเท่าแกะออกมาเนี่ยนี่ถ่ายว่าปีที่แล้วเอ้ยเมื่อสองปีที่แล้วครับลูกเท่ากับเหรียญสิบบาทเลยทีเดียวสีแดงอันนี้เรียกว่าพันธุ์ค่อมครับท่านผู้ชมที่สวนจะมีพันธุ์ค่อมเอ่ออร่อยมากแต่ว่ามันมีพันธุ์จักรพรรดิด้วยแต่ว่าจักรพรรดิลูกโตแต่ว่าไม่ค่อยอร่อยที่ปลูกไว้มีสามสามพันนะครับมีพันธุ์ค่อมพันสองขนานแล้วก็พันจักรพรรดิเอาไว้เพื่อให้มันผสมพันธุ์กันนะครับแต่ว่าดอกมันบานไม่ตรงกันครับเย็นวันนี้ก็ผสมกันจนเย็นแล้วครับพระอาทิตย์ตกแล้วครับสีแดงสีสวยยามนี้เนี่ยกุมภาพันธ์เนี่ย ฟ้าโปร่ง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่โป่งน้ำร้อนนี่ก็ไม่สูงมากท่านผู้ชมที่นี่อากาศดีครับจึงเห็นพระอาทิตย์ดวงโตที่จะตกลับขอบฟ้าไปในเย็นวันนี้หลับฝันดีครับท่านผู้ชมอีกไม่กี่เดือนนะครับมีนาเมษายนก็จะได้กินลิ้นจี่แล้วครับสวัสดีครับ